สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันที่ 6 ตุลาคมวันพฤหัสนะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับเด่น 3 แถว แถวแรกนะครับปกติ 50 มากับ 2367 นะครับแถวที่ 2 พิเศษ 29 มากับ 1047 แถวที่ 3 นะครับ VIP 26 มากับ 7149 ดึงเด่น 3 แถวเมื่อวานนี้ ไหนอะไรเนี่ย <coughs> เด่นนะครับ 50 ครับมากับ 2 นะ 1 2 7 4 6 นะครับ 5 มา 50 ครับ 52 57 54 56 0 มา 02 ครับ 07 04 06 หลักร้อยนะครับ 1 ครับ 150 นะครับ 152 157 154 156 102 ครับ 107 104 แล้วก็ 106 เน้นไปที่ <coughs> 50 นะครับ 52 02 150 นะครับ 152 แล้วก็ 102 สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับ วันพฤหัสที่ 6 ตุลาคม ก็ขอโชคดีครับสำหรับคนที่ติดตามโชคดีครับผม